สวัสดีค่ะทุกคน เห็นเจ้าดำไหมคะ เจ้าเบลล่าว่าทำไมนอนท่าแปลกๆ เดี๋ยวจะค่อยๆย่องไปนะคะ พอดีเทอาหารเม็ดไว้ เบลล่าก็คงหิวนะคะ แต่ไม่กล้าลุกไปกิน เพราะว่ากลัวพี่ทองดีกัด กลัวพี่ทองดีกัดก็เลยหงายท้องแกล้งตาย พยายามทำตัวไม่ให้มีพิรุธนะคะ กลัวพี่ทองดีว่านะคะ ว่าไปกินอาหารเม็ดก็เลยหงายท้องแกล้งตายไว้ก่อน เดี๋ยวพอพี่ทองดีเผลอก็จะลุกไปกินนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ชามของน้องนะคะอยู่ตรงนี้ แต่จะสงสัยว่าทำไมต้องกินแถวๆกองฟืนนะคะ มันจะต้องกินแบบในหลืบในอะไรที่แบบเหมือนบังเกอร์นะ แต่ว่าเวลากินแล้วก็จะปลอดภัยนะคะ บางทีก็ต้องแอบเอาไปวางไว้ตามซอกโอ่งนะ มันจะได้ไม่กัดกันนะคะ อันนี้ก็คือแกล้งตายนะ อืม พอขยับก็จะหาว่าไปกินอาหารทองดีนะ ทองดีก็จะกัด ก็เลยต้องนอนหงายไว้ ยอมแล้วยอมแล้ว แกล้งตายไง ไปแล้ว ไปแล้ว ทะเลาะกับพ่อ พ่อแอบมอง อย่ากัดกันนะ ก็เทอาหารเอาไว้นะคะ มืดๆก็จะกินนะ ทุ่มสองทุ่ม หรือบางที บางทีก็ บางทีก็ สองสามทุ่มนะคะ จะกิน นก นก แม่ดำแกล้งตาย มันหาว่าจะไปกินอาหารมันไง เลยแกล้งตาย เบลล่า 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 ลุกเถอะแม่อยู่นี่ทองไม่กัดหรอก มานี่มา เบลล่า แกล้งตายนะคะ เบลล่า เบลล่า เบลล่าไม่ต้องแกล้งตายเลยเบลล่า เบลล่า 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 เห็นไหมคะมันแกล้งตายจริงๆไม่ได้โกหกนะ มันไม่กระดุกกระดิกด้วยเนี่ย เบลล่า เบลล่า เบลล่าแกล้งตาย เบลล่า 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 คลิปนี้เราก็ลาไปก่อนดีกว่านะคะเพราะว่า เบลล่ามีความสามารถนะนอนค้างอย่างนี้ได้เป็นครึ่งครึ่งชั่วโมงเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะรอให้น้องตื่นไม่ไหวแล้วเราก็จะปิดคลิปไปแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ